สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้อง มื้อนี้มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว กับหมาอ้วนมีตัง กับหมาอ้วนมีตังมาอีกแล้วค่ะ สองแม่ลูก พี่ลูกตาลเขาก็ไปมุมเดิมเขาค่ะ มุมใต้โต๊ะรีดผ้า <laughs> มุมเก่ามุมเดิมเขา พี่ลูกตาลเขาจะไปอยู่มุมเดิม เพราะว่าพี่ลูกตาลก็ชอบอยู่มุมนั้น แต่โต๊ะรีดผ้าคือเก่า คันสิถ่ายคลิปเพิ่นน่ะ ก็ต้องพู้นไปถ่ายอยู่โต๊ะรีดผ้าพู้น จั่งสิได้ถ่ายนำเพิ่น พี่ลูกตาลน่ะ เป็นจั่งซั้นลูกพี่ คันสิถ่ายนำเพิ่นต้องไปถ่ายนำ ไปถ่ายอยู่โต๊ะรีดผ้าพู้น หมาอ้วนๆ โอ้ย พี่ลูกตาลน่ะ หมาอ้วนๆ บ่ไปไสดอกนี่ หมาอ้วนนอนเฝ้าอยู่นี่ หมาอ้วนน่ะเฝ้าแม่ เฝ้าแม่ตลอดแหละ หมาอ้วนไม่ไปไหน หมาอ้วนเขาติดแม่ หมาติดแม่ หมาเด็กน้อย ตัวใหญ่ซื่อแต่อายุเพิ่นยังน้อยกว่าพี่ลูกตาล นี่สิมันเสียงหนูตัวนี้อีกแล้วนี่ ได้ยินอีกแล้วนี่ ได้ยินอีกแล้วนี่ หนูนี่ตัวนี้เป็นตาซังแฮงเด้ นอนอยู่มันกัดแหม มันกัดอัน เสียงมันกัดตู้แหม กัดตู้เสียงดังๆ แคกๆๆๆ เออ เฮานอนอยู่น่ะ บ่ย้านคนพอหน่อย โอ้ย อัน เอากาวดักหนูมาน่ะ บ่ทันได้ อัน เอามาดักอยู่ มีตังก็แฮ่งมักไล่จับหนูบัดทีนี้ ก็เลยคันสิเอาวางไว้ไปทั่วก็บ่ได้ ต้องเอาไว้ที่สูงๆ บ่ซั้นก็หมาเจ้าของสิไป อันนี้มันอีก ไปติดกาวดักหนูอีก โอ้ย ง่วงนอนแล้วมีตัง อีแม่ง่วงนอนอีกแล้ว หาวอนหาวอยอีกแล้ว อากาศก็ร้อนหลายพี่น้อง ร้อนมากมาย ขนาดเข้าสู่เดือน 6 เลยเด้นี่ ทางอื่นฝนตกดีปานหยัง แม่นบ่พี่น้อง ทางนี้ฝนบ่ค่อยตกเด้ ฝนบ่ตก โดนๆ มันสิตกเทื่อหนึ่ง โดนๆ มันสิตกแล้วอากาศร้อน ร้อนกะด้อกะเดี้ยพี่น้อง มันบ่ได้ตกดู ตกอันนี้ปานนั้นเด้ ร้อนอากาศนั่นนะ ทางอื่นน่ะเขาตกแซวๆ ฝนตกดู อากาศอะเย็น มีตังเขาก็สินอนตากพัดลมน้อยเขาอยู่จั่งซี้แหละ ตากพัดลมน้อยเขา อากาศมันร้อนพี่น้อง หมาอ้วนนอนชิว พัดลมปลิวขนแหว่งๆ พี่ลูกตาลเขาไปนอนอยู่ใต้โต๊ะรีดผ้า เขาบ่ได้มาสนใจแม่เด้อพี่ลูกตาลน่ะ พี่ลูกตาลเขาเป็นสาวแล้ว เขาไม่ค่อยสนใจแม่หรอก เขาจะไปอยู่แต่เขา ปีกวิเวก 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 โอ้ ดีใจกับผู้อันที่ขึ้นชำระแล้วเด้อค่ะพี่น้อง ตัดรอบอีกแล้วเนาะ ครีเอเตอร์เฮา ครีเอเตอร์เฮาตัดรอบอีกแล้ว ดีใจนำพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน ที่ได้รับรายได้ในแต่ละเดือนเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ค่ะพี่น้องคะ ความน่ารักของลูกมาฝากคือเก่าเช่นเดิมเช่นเคยแล้วค่ะพี่น้องคะ ขอบคุณขอบคุณทุกการรับชมค่ะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ บ๊ายบาย